อ่ะเอาเนาะ
โดยโดยขอบคุญขอบคุณหลายๆสาวบุญเลย
อ่ะ เด้อเนาะไปแบ่งกัน เพราะว่าพอน้องพลอยเพิ่นบ่อยู่
โดย โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยข้อยก็บ่จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอก
โดยโดย
เพิ่นก็ฝากมาสมทบเนาะอยากให้น้องได้กันเปื้อนเพิ่นก็ได้
โดย
ฟ้าเสียงฟ้าดังบ่ก้าวเอ้ย
<laughs>
สิรอดบ่เด้มื้อนี้
เสียงรถเขา
ให้นอนนำเด้อมื้อแลงนี่เมื่อบ่ได้ฝนตก
<laughs> ผมเป็นหยังเฮือนกว้างอยู่เนาะเฮือนใหม่แล้วแล้ว
<laughs> เออ <laughs>
มันบ่มีเสื้อใส่ไหม
ว้าวเจ้าแล้วหาเสือมาให้ข่อยใส่
โดย
<laughs> ตะดาว กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเว้อสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับสองสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเอ้า สบายดีจ้ะแม่
สบายดี
เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันอีกแล้วเนาะหลังจากขึ้นมาแต่ใส่บาตรพี่น้องเอ้ยสบุญสบุญลงใส่บาตรเนาะก็เลย
แม่นบ่ แม่บุญใช้ลงใส่บาตรบ่
โดยเจ้าได้ซะ
บ่ได้ลง
อ้าวเนาะ สบายดีกันพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ใส่บาตรสบุญก็เลยมาพี่เลยเพราะว่าสบุญอยากคู่เนาะว่าทางเบาเก้าเพิ่นเทกันเปื้อนกันอย่างนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่พี่น้องเนาะสบุญก็สิเที่ยวเบิ่งแต่ไม้พี่น้องเพราะว่าไม้ตัวนี้นี่ มันสิดับแล้วก็ถ้าเฮาเบิ่ง
ไม่น้องไอเดียวไปรับบ่
โอ้เจ้าอย่าต้องมาเนาะสบุญมามานี่พี่น้องสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าทางเบาเก้าเพิ่นได้เทกันเปื้อนแล้วบ่จังไดเนาะ
ไม่บุญรับแล้วหั่นบ่
หลังจากอันเพิ่นเทแล้วสบุญก็สิมาจ่ายเงินให้เพิ่นพี่น้องเนาะเฮาให้เพิ่น เทกันเปื้อนให้แล้วบัดนี้ ทางอ้ายใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเลยพี่น้องเมื่อนั้นสบุญก็ ไปจ่าย ไปจ่ายเงินค่าปูนเนาะที่ว่าเพิ่นเอามาส่งอะไรปูนปูนหากระสอบก็ไม้เสื้อล่า แผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยรวมแล้วก็ เบิดสี่แสน ประมาณสี่แสน ห้าสิบพันเนาะเกือบห้าแสนเมื่อนี้สบุญก็เลยสิมา สบุญจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าบ่ได้จ่ายเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นก็เลยไปจ่ายอยู่ห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องสบุญก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง ทางเพิ่นเทกันเปื้อนว่าแล้วแล้วบ่จังใดถ้าแล้วเฮาก็สิจ่ายเงินเพิ่นเลยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้อที่ไว้วางใจให้เฮาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ให้ทั้งเพิ่นจงและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจนบมือแน่ เนาะสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญให้มาสำใดก็กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าปั๊บพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สบุญสิพาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่งก่อนว่าทางเพิ่นเทพื้นอันน่ะเทกันเปื้อนได้หลายแล้วบ่หรือว่าแล้วแล้วบ่หรือว่ายังบ่แล้วเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี่ก็ขึ้นมาแต่วัดพี่น้องพา เด้ออย่าฟ้าวตกเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้มาหาทางลูกสาวเนาะ พี่แหละพี่น้องโอ้ เดี๋ยวสิพากันเข้าไปเบิ่งทางเฮือนเพิ่นเลยเนาะพี่น้องอ่าครึ้มเรียบร้อยพี่น้องผู้ท้องฟ้าเนาะมืดครึ้มเลยสบุญสิถ่ายคลิปแล้วหรือบ่เด้มื้อนี้ผู้ อ่ะพี่น้อง นี่แหละสบุญกะมา ลูกสาวโอ้โดยโดย
พอเก้า พอเก้ามา
เป็นจังใดเด้ฝนเทอันนี้ โอ้ฝนตกฝนเทแหละ แห้ง หลอดก้อยซอยปานในมะขามแท้อันนี้บ่เก้า อ่ะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีสบายสบายดี
พากันมาแต่ทางใดอันนี้
มาแต่กินเผลอ
กินทางใดข่อยหากินคือบ่เห็น เอ
อยู่บ้านนาเขียนนี่แหละ
อ เทแล้วเปิดฝนตกหลอนไปซอยบันขั้นในมะขาม
สองมือคอยใส่นะสบายเลย
โอ้ <laughs> บังหลาไม้มาดูให้บ่เก้าลูกลูก อืมให้ทางบ่เก้าแหะแข็งแล้วบ่บ่เก้า
มันปัก
ฮะ
แข็งแล้วบ่
แข็งแล้ว
โอ้มันมันคืออันนี้อันนี้ ฝนตกใส่
ยิ่งแค่ไว้ใจอยู่
โอ้ยเนาะบัดนี้แขวร้อนเบิดบัดนี้
<laughs> ฟาดมักสลี
<laughs> ทั่วแล้วบ่เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยไปแล้วสมบูรณ์
อื ม
เรียบร้อยสองมื้อแล้วนะ
บ่เมื่อวานนี่ว่าสิมาบัดฝนตกเบิดมื้อเมื่อวานนี่
นะ อืมแม่ละวานนี่
ก็เลยบ่มาเลยเมื่อวานมาบ่ได้
เลย
มันแห้งแล้วบ่อีหลาอย่าไปลูกให้มันแห้งก่อน
พลอยพละกิน
อืมจะได้เจ้าอะไรสิพลาดอีกผู้หนึง
เลย
<laughs> พี่โอ้โหเรียบร้อยเบิ่งข่อยเลาะไปเลาะเบิ่งทางพี่กันเด้อพ่อเก้า
เลยเลยสมบูรณ์
อ่ะๆเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิเลาะมาทางพ่อเก้าเดี๋ยวไปเลาะรอบๆพุ่นก่อน มือในอีหลาออกนอกอืม ฮ่าเด้อยังบ่แห้งเด้อจะฟ้าวเข้าย่างเด้อนางเด้อ เออพี่อืมๆผู้ผู้ย่างเลาะผู้คันสิย่างฮะเบิ่ง เออพี่ ทางนี้เพิ่น อืม ทางบ่เก้าเพิ่นยังบ่ทันได้แกะไม้แล้วมันบ่แดดเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้มาพี่น้องฝนตก มาบ่ได้เมื่อวานนี่โอ้ยตกเบิดมื้อตกเบิดเว้น โอ้ทางพี่เพิ่นนี่ยังบ่แข็งได้นี่เข้าไปบ่ได้ ทางทีมงานเฮาก็มื้ออื่นเนาะค่ะเพิ่นมานี่สะบุญใส่เพิ่นมาตอกไม้เซอร่าใส่เลยพี่น้องแล้วก็ สิให้เพิ่นตอก แล้วก็มาเซ็ต สีแล้วก็มาอันเฮ็ดกันกระแทกเนาะ เห็นว่าทางสามกมามอบให้แล้วว่าซั่นให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้องสะบุญก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นอยากให้แล้วแล้วเพิ่นก็สิได้ เฮ็ดใบมอบให้ทางน้องไอเดียเพราะว่าตอนนี้มันยังนั่นบ่ได้เพราะว่าทางสร้างนี่ก็ถือว่ายัง บ่ซ้ำว่าบ่สำเร็จปานใดเนาะ แว่นนี่ก็หรือว่าแก้วนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้เซ็ต เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเพิ่นมาแล้วสิให้เพิ่นมาเซ็ตแล้วก็สิให้เพิ่นติดไม้เซอร่าใส่เลย ให้มันแล้วเป็นขั้นเป็นตอนเฮาก็ได้ อืม อืมๆ <laughs> ห้อยข่อยได้บ่เก้าเอ้ยนั่นข่อยว่ามันแห้งเกือบข่อยล้มเด้ อ่าหาห้อยข่อยนี่แล้ว อ๋อมันมันบ่แดดมันเลยบ่แห้งเนาะบ่เก้าเนาะ
เลย
โอ้โห อ่ะพี่น้องเอ้ย
ยังบ่แห้งคัก
อืมอืมอืม อืมโอ้ อืม มันบ่แดดเห็นมื้อนี้ก็ตกบ่มื้อนี้ทางนี้
ตกวันนี้ก็ได้
อ่าทางซิโนแห้งแห้งว่าสิบ่ได้มาอีกเด้
เลย
เมื่อวานนี่ข่อยมาฮอดซิโนแล้วข่อยกลับคืนเมื่อ
อืม
มันแห้งข่อยย้าน ข่อยย้านน้ำไหลข่อยไป
เลย
<laughs> แดดให้ในแม่เนาะ
เลย
อืม บ่ยังห้อยมือไผหมานอันนี้บ่เก้า
<laughs> เอามือก่อนดีแล้วสมบูรณ์
โอ้ ยเจ้าเนาะมาเซ็ตเด้อเฮือนลูกสาวข่อยสิขี้ไล่ <laughs> โอ้พี่ โอ้คำบ่เซ็ตออกบ่มันนั่นได้ฝนตกใส่เนาะบ่เก้าเนาะนี่
แม่นแม่น
นี่ต้องหาผลายมาเซ็ตได้นี่มันบ่ได้นี่
เสร็จบอกเราต้องเอากระดาษทรายสบุน
อุ้ยกระดาษสีมันก็รอดแล้วเนาะ
ทาไหม สีสีสียังอยู่หรือไหม
ยังติ บ่ไผสิเป็นผู้หามีแต่ให้ผู้ตู้เอาผลาย อันนั่นแหละ
โดยโดย
อืม
เอาพอเสร็จแล้วก็ออกแล้วเนาะสบุนเนาะ
อืมจักแล้วมันขี้ร้ายเด้นี่บ่เฮ็ดนี่บ่ดูนี่ฝนมันเต้นใส่เนาะ
แม่นแม่น
เฮือนงามก็เป็นเฮือนขี้ร้ายแล้วบัดนี้
ก็บ่อยากให้ถึกอยู่ยังถึกอยู่
เออ มันบ่มันบ่นั่นมันฝนตกแล้วมันเต้นใส่เด้
โดย
แต่ว่าฝนมันแห้งเนาะ
แม่น
ฝนมันแห้งแล้วมันก็ห้ามบ่ได้ อืม มันนี่ก็สิตก เอ้ย มึงสิเข้าเลาะเบิ่งทางในเฮือนเพิ่นก็เด้อ
โดย
ตกได้บักหล่าตกได้ อืมตกเด้อตกเด้อ ใส่ดิเบิ่งย่างเข้าไปเบิ่งกัน อืมใช้น้องไอเดียเด้ หืมโอ้ ทางใดเด้นี่ ตึ อ่ะ โอ้ มันทันได้แข็งได้ผู้ตู้เว้ยนะ อ่า
เหยียบชอบที่สบุนติดเกิบเฮ็ดหอย
อ่ามันยังบ่แข็ง
โดยสบายดีสบุนโดย
โดยโดยเนาะเบิ่งย่างเข้าไปเบิ่งก่อน
สิเอามุงนี่
เออไปเมียนแล้ว <laughs> เอ
ครับ
อ เบิ่งได้บ่อีหล่ะโทรทัศน์นี่ มาลองเปิดให้แม่บุญเบิ่งดู เบิ่งดู ลองเบิ่งดู
น้องไอเดียเบิ่งผัดอันนี้น้องไอเดียใส่บ่เป็นแบบนี้นะ
ฮะ เอออ่ะลองเบิ่งดู โอ้เอาปลั๊กไฟไปเสียบพุ่นบ่อันนี้ อืมอ่ะลองลอง ยันมันตายแล้ว อ่ะลองเบิ่ง อ่ะให้เพิ่นลองเบิ่งโทรทัศน์ก่อนเนาะมีทางอันพี่ใจดีเพิ่นว่าเราให้เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นเนาะ อืม มาลองเบิ่งก่อนอ่ะ เอ ปึ๊บใส่ โอ้ยังเบิ่งได้อยู่ อืมอืมอืม อย่าเปิดดังเด้อ อ่ะพรพรพร โอ้ยังเปิดได้อยู่อ่ะปิดก่อนอีหล่าแม่ถ่ายคลิปก่อนลูก โอเค เนาะ ปิดไว้ก่อนลูกอืม เดี๋ยวเพิ่นลองเบิ่งก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ หากมาเยี่ยมเบิ่งอีกสักก่อน มื้ออื่นเนาะคันทางอัน ไอ้เกี่ยวเพิ่นมาสบุญสิให้ทางเพิ่นแยกมาพี่จักสองคนพี่น้องให้เพิ่นมาติดอันนี้ให้มันแล้วเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเฮ็ดเฮือนนี่เพิ่นอยากให้แล้วแล้วก็เพิ่นอยากให้เซ็ตเวนแล้วก็ตอกอันนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็สิได้ เอาใบกรรมสิทธิ์มอบมันจังสิสบายแล้วก็สิให้ทางสร้างเพิ่นมอบเป็นเฮือนซานหรือว่าให้ทางสร้างนี่มอบให้ทางน้องไอเดียเพิ่นเนาะ อืมเฮาก็นะ
แล้ว
เฮือนซาน ยังแต่ บ่ทันได้ล้างซ้ำพอตู้ผัดคนเครื่องขึ้นมาก่อนพี่น้องปก
ยังบ่มีเงินผูยังบ่ได้
ปกปกตินี่เฮาต้องเอาน้ำฉีดล้างซะก่อนแต่พอตู้เพิ่นขนควงขึ้นมาแล้วก็ยาเพิ่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางสบุญก็ เอ้าเป็นจังได๋อีหล่ะบ่ได้ลงเรียนบ่ซะมื้อนี้
บ่ได้ลง
เป็นหยังคือบ่ลง
วันเสาร์
วันเสาร์นี่ไสมื้อนี้วันศุกร์
วันศุกร์เพิ่นก็เลยบ่ได้ลง
เอ อ อืมก็เลยบ่ได้ลง
วันจันทร์ก็เลยจังลง
โอ้โอ้โอ้ อ่ะ เด้เนาะหาก็เบิ่งออกมาก่อนปัดได้บ่เฮือนนี่บ่แม่นหมาขึ้นเทิงเฮือนบ่นี่
กลางคืนมามันมาเผา
หึ โอ้น่ะปัดเอาในขี้ฝุ่นน่ะปัดดู
เพื่อน
โอ้
กลางคืนแล้วมาสุดนอนมันเผา
โอ้
ถ้ามันเห็นคนมามันก็เห่า
บ่
เลย
อันนี้ก็มีแต่ให้ทางเพิ่นสีหยังก็ให้เพิ่น สักใส่ผู้ทางพอตู้ อ่าพี่เด้อ อืม อืม
สองเทื่อลาดใส่ฝนบ่ตก
แล้ว โอ้มันเทยามฝนเนาะ
แม่นแล้วพุ่นละ
อันนั้นแหละอันน้ำมันเต้นใส่แล้วเจ้าก็หาเซ็ตออกสียังอยู่กับมาทาใส่ได้อยู่แต่ว่า
ตัวใด
เอานั่นเด้มันเต้นขี้ตมใส่หั่นแล้วเจ้าก็เซ็ตเอาเจ้าอยากได้งาม
เอ อ
ฝลายมาเซ็ตออก
เอาค่อยเฮ็ดเอาดอก
เออคันอยากได้สีคักอีกก็มันยังอยู่ก็เอามาทาใส่บ่อนใดมันปอกมันลุยออกเอาอีหล่าอย่าเล่นฟอยลูก
ยังยังอยู่ดอก นี่นี่นะ
อ่า อ่ากวดกวดถือประตูได้ฮะ อ่า เห็นได้เห็นได้มันบัดมันแห้งมันยังกะหา
เออแห้งก่อนแห้งแล้วเฮ็ดได้แล้วจึง
หาผลายแล้วก็ซุบน้ำแล้วก็เซ็ตออก อืม เซ็ตออกเซ็ตนั่นนี่แหละ
อันนี้ก็ฝนตกใช้
นี่
บ่ทัน
อ๋อมันช่วงฝนตกฝนผัดเทเด้มันก็เลยนั่นเอาเข้าไว้ในฟอยนี่ล่ะเซ็ตปัดแล้วแหละ
โดย
อ่า เดี๋ยวเนาะ หรือว่าแล้วเบิ่งเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน ทางคันใดคันด่างแล้วยันว่ามันถือปูนมันเป็นมัน มันเป็นอันนี้หยาบเด้ เอาว่าเก้า ได้ยินแต่เสียง มันเป็น อันนี้ว่าเก้า
โดย
ปูนบ่อันนี้มันมันเป็นกระเบื้องหยาบเด้มันเป็นปูนบ่
ปูนถือเลย
ขาว เออล้างออก
เวลาก็ ลากออกอยู่เวลาเขาผสมแล้วมันอันนั้นถือไปไหนครับ
เพราะว่ามันเป็นปูมันเป็นกระเบื้องหยาบเด้
แม่น
มันก็เลยอันนั่น มันนี่แหละนี่ เจ้าอยากได้งามสิถือนี่กว่าเกิบนะ ใช้สาทางพ่อน้องพลอยเด้
อุตส่าห์เท อย่างงามเฮ็ดเฮ็ดอย่างงามผัดเวลาฝนตกใส่เป็นอย่างสักๆสิเลย
เอา เออแนวมันเฮาเฮ็ดยามฝนเด้สะ
พอน้องพลอยเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้พ่อน้องพลอยเพิ่นไปไส
เออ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 โอเคสะ
เพิ่นไปหาหน่อไม้บ่คือว่าสิแหละ
แม่นบ่
มาแล้ว
เมียเพิ่นน่ะ
บ่อ่ะเดี๋ยวมาพี่มาข่อยสิเอาเงินให้เจ้าไปให้เพิ่นก็ได้เนาะ อืม
เดี๋ยวแม่น้องพลอยก็อยู่นี่ให้แม่น้องพลอยเด้อ
บ่ให้เจ้าไว้ฝากไว้ให้ก็ได้ดอก
เด้อเด้อสบาย
เจ้า เข้าไปอีหล่ะเข้าไป
ไปไปขึ้นมา
อืม
จะต้องพละนะฮะ
อืมอืมเข้าไปนั่งเนาะ เออจ้ะ ใส่ทั้งบากาไป นั่งลงอีหล่ะนั่งลง คันสร้างเพิ่นมามื้ออื่นนี่สิเพิ่นมาเซ็ตอันนี้แล้วก็สิเพิ่นใส่ ไม้เซอร่าให้แล้ว
โดย
แล้วแล้วก็สิได้ ให้ทางผู้บ้านเพิ่นเฮ็ดให้ถูกต้องนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมาใส่ให้นะ
โดย
มันก็เลยเป็นอันบ่คัก
โดยโดย โดย
นะ มีแต่สิ ทางบ่เก้าเพิ่นก็ อันนั้นเป็นที่เรียบร้อย เทกันเปื้อนก็ได้
โดย
เดี๋ยวข่อยสิเอาเงินให้เจ้าให้เจ้าไปแบ่งให้ทางพ่อน้องพลอยเด้อ
โดยสะบุญ
อืม
คันบ่แบ่งก็บ่ก็เอาผู้เดียวแล้วก็ได้
อืมเอาแล้ว
คน
ทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าฝากมา ให้ซื้อปูนเนาะข่อยก็เอาไปจ่ายค่าปูนก็เบิดสี่แสนปลายทั้งไม้เซอร่านี่อันอันนี้ข่อยมอบให้เจ้าและให้เจ้าไปแบ่งครึ่งกันกับพ่อน้องพลอยเด้อ
โดย โดย โดยสะบุญโดยโดยขอบคุญขอบคุณหลายๆสะบุญเลย
นะเอาบ่เก้าเนาะ อ่ะ เด้อเนาะไปแบ่งกันเพราะว่าพ่อน้องพลอยเพิ่นบ่อยู่
โดย โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยข่อยก็บ่จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอก
โดยโดย
เพิ่นก็ฝากมาสมทบเนาะอยากให้น้องได้กันเปื้อนเพิ่นก็ได้
โดย
ว้าเสียงฟ้าดังบ่เก้าเอ้ย สิรอดบ่เด้มื้อนี้
เสียงรถเขา
ให้นอนนำเด้อมื้อแลงนี่เมื่อบ่ได้ฝนตก
บ่เป็นหยังเฮือนกว้างอยู่เนาะเฮือนใหม่แล้วแหละ
เออ
มันบ่มีเสื้อใส่ไหม
ว้าวเจ้าแล้วหาเสือมาให้ข่อยใส่
โดยอากระทั่งหมอเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสงสารพ่อและก็หลานของเบาเก้าเนาะที่ว่ามาเทกันเปื้อนให้แล้วก็เอามอบเงินให้ทางเบาเก้าพร้อมก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองเพิ่นทำงานภารกิจสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นร่ำให้รวยไปหน้าเด้อสา
โดย โดยนะน้องไอเดียเด้อีหล่ะเว้าเป็นอยู่บ่เจ้าไม่นิบเพิ่นเด้อบ่เก้า
ธุ โดย
อ่าให้เพิ่นขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยอ่ะ อันนี้บ่าวเก้าเด้เพิ่นได้เงินเพิ่นก็นั่นแหละยังเจ้าอ่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ใจดี ที่เฮ็ดหยัง
ที่เฮ็ดเฮือนให้น้องไอเดีย
ที่เฮ็ดเรือนให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มันยืนเด้อขอให้รวยมื้อหน้าเด้อสาสาธุ
โดยเนาะ
นี่ก็ทางผู้ใหญ่เนาะ ใจดีเพิ่นก็มาช่วยเหลือ เออ
อืมอันนี้ก็ผู้เพิ่นเทกันเปื้อนให้นี่แหละ
มาเออเทกันเปื้อนให้
โดยสมทบเข้ามานี่แหละ
ทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองไทย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้จงรับความดีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ขอให้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้ได้ชมความมาตรปรารถนา หายเจ็บหายจนหายพยาธิโรคาเพิ่นให้มาชำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนให้ได้ร้อยเท่าพันเท่า เออขอให้เพิ่นนั่น อย่าทุกข์อย่าจนตอนนี้ต่อไปขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห่งสาธุ
โดยเนาะก็ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ ฝากมา
โดย
สมทบนี่แหละพันห้า
โดย
แล้วก็แบบว่าเทกันเปื้อนนี้แล้วก็ให้ซุมเจ้าหั้นแหละ
โดย
คนละครึ่งกับพ่อน้องพลอยเนาะ
โดยสะบุญ
แล้วข้อยก็เอาไปจ่ายค่าปูนก็เบิดสี่แสนปลายรวมทั้งไม้เซอร่า
โดยโดย
ก็เหลือเงินอยู่มื้อนั้นข้อยก็เติมน้ำมอกน้ำมันบ่กล้าเว้ย
โดยสะบุญ
<laughs> เนาะมันก็
<laughs> ก็ธรรมดาแล้วรถไปใส่ก็กินน้ำมันเนาะ
โดยเติมน้ำมอกน้ำมันแน่ข้อยก็ได้เนาะ
โดย โดย
ทางข้อยก็บ่มีหยังหลายคือกันเด้เนาะเดี๋ยวสิ
โดยโดย
ให้ทางสร้างเพิ่นมาพู้นแหละแล้วก็จั่งสิได้เฮ็ดอันคือเว้าหั้นแหละบ่กล้าเว้ย
โดย โดยโดยอ่าทางหมอเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณทางสาวบุญนำพร้อมเด้อขอให้สาวบุญอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้มีแต่ผู้ใหญ่ เชื่อมกเชื่อใจของสาวบุญแล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่เข้ามาหลายๆเด้อขอให้มีผู้ฮักผู้แพงไปทางใดก็สาวบุญเลยขอแต่ให้สาวบุญนั้นร่ำรวยไปหน้าเด้อสาธุ
โดยสาธุบ่าวเก้าคือกันเนาะ
<laughs> โดย
อ่าเป็นจั่งใดรหัสพินได้ออกมาแล้วบ่
ยังอยู่สาวบุญเลย
เอออ่ะรอไปเรื่อยๆจักหน่อยก็ได้เนาะ
<laughs> โดยโดย
โดยโดยอ่ะเดี๋ยวข้อยสิเลาะไปรอบๆอีกสักก่อนบ่าวเก้าเอ้ยบัดนี้เนาะอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
โดยสาวบุญโดยโดยโดย
โดย
สบายดี
สบายดีสาวบุญสบายดี
อ่ะเนาะมื้อนี้เราก็ได้มาจ่ายทั้งบ่าวเก้าเพิ่นกับพ่อน้องพลอยก็ เป็นสองคนเพิ่นก็ให้สามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า เพิ่นฝากมาหั้นแหละน้ำลังพี่น้องก่อนอื่นสบุญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายใจดีทางฝั่งไทยเด้อที่ฝากเงินสมทบมาให้ทางครอบครัวน้องไอเดียที่ว่ามาเทกันเปื้อนเนาะถือว่าเสร็จสิ้นเทกันเปื้อนนี่พี่น้องเอ้ยทางเฮือนน้องไอเดียนี่ก็ เฮาก็บ่มีหยังสิเฮ็ดต่ออีกพี่น้องเพราะว่าเป็น เฮือนครัวนี่ก็มันบ่มีงบเนาะสาวบุญก็เลยโจะที่กันเปื้อนพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเฮาหลายๆเด้อที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะเพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาคอยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะก็ขอบคุณขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพบกันในคลิปหน้าสบายดี